เป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่า มีผู้ประกอบการ ในเรื่องของการประมงผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร มาจำหน่ายสินค้าให้กับ พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยว สามารถทำรายได้เราลงทุนแค่ ห้าแสน ยอดขายของเราเกือบสามล้าน นะครับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ที่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ และขอกราบเรียนท่านผู้ตรวจว่า เราได้พูดคุยกันว่าในเดือนพฤศจิกายนเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจดึงคนเข้ามาที่จังหวัดตรังให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานวัฒนธรรมที่เราเตรียมไว้ เรื่องของงานหมูย่างซึ่งเราเปลี่ยนชื่อเป็น ตรังยุทธจักรความอร่อยอันนี้เราเราเปลี่ยนรูปแบบของการจัดใหม่เป็นธีมใหม่ที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่สิ่งสำคัญกราบเรียนท่านว่า ถ้าเราดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วความร่วมมือของ ผู้ประกอบการแล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเราต้องวางในเรื่องของมาตรการสาธารณสุข จะต้องมีมาตรการในเรื่องของการป้องกันโรคไว้ด้วย เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าในเรื่องของการระบาดของโรคนะครับเพราะว่าต่างชาติตอนนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยครับก็เริ่มกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือพวกเราในเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขด้วยนะครับวันนี้ที่ตลาด
สู่ในช่วงของพิธีเปิดตลาดต้องชมถนนคนเดินสถานีรถไฟตรังค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดตรังเข้าร่วม
ทางที่สองครับ
กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ดำเนินโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่น
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับสถานีเจ้าหน้าที่ทำการสับเปลี่ยนขบวนรถจากทางที่หนึ่งไปทางที่สองเพื่อทำความสะอาดขบวนรถครับ
กิจกรรมส่งเสริมจัด
โปรดทราบนะครับ
ตั้งตลาดต้องชมแห่งใหม่ภายใต้ชื่อตลาดต้องชม วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร กระตุ้นระบบเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของชุมชน สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการเป็นตลาดชุมชนในวงกว้าง กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการยกระดับตลาดชุมชนให้เป็นตลาดต้องชมตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปิดตลาดต้องชมไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบสอง แห่ง ปี หกสาม กำหนดเป้าหมายอีก สิบ แห่ง รวมเป็น สองร้อยสามสิบสอง แห่ง สำหรับจังหวัดตรังได้ยกระดับตลาดที่มีศักยภาพของจังหวัดเป็นตลาดต้องชมแล้ว สอง แห่ง คือตลาดนาปด อำเภอนาโยง เป็นตลาดต้องชมแห่งแรกของจังหวัดตรัง
ส่วนราชการนะครับ กรรมการบริหารตลาดสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมเปิด ตลาดต้องชมถนนคนเดินสถานีรถไฟจังหวัดตรังในวันนี้ นะครับ ผมจะขอเรียนว่าการ ส่งเสริมนะครับให้มีการ ค้าขายนะครับให้มีการตลาดในจังหวัดเนี่ยถือเป็นนโยบายสำคัญนะครับของท่านรองนายกและก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ โควิดเพิ่งจะผ่านไป นะครับแล้วเรายังไม่มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามานะครับการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยเพื่อให้มีเกิดการหมุนเวียนของเงินเนี่ยในในจังหวัดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านรองนายกเนี่ยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับในเรื่องของตลาดต้องชมเนี่ยถือเป็นกิจกรรมสำคัญ
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่สองด้วยครับ
นะครับของกระทรวงพาณิชย์ นะครับเพราะว่าการเป็นตลาดต้องชมผมจะเรียนว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับจะต้องผ่านมาตรฐานผ่านมาตรการ
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่สองด้วยครับ
นะครับแล้วก็จะต้องมีการดูแลความสะอาดนะครับมีการติดป้ายราคาที่ชัดเจนนะครับเพื่อให้ตลาดต้องชมเนี่ยเป็นมีมาตรฐานที่สูงนะครับเป็นที่ไว้วางใจของนักท่องเที่ยว
มาระบายหรือมาขายในตลาด ชุมชนหรือว่าเป็นตลาดต้องชมได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลไกที่ที่สำคัญแบบนี้เนี่ยยิ่งมีมากในจังหวัดนะครับจะยิ่งส่งเสริมการค้าได้มาก นะครับผมจึงเรียนว่าตรังถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มีการเปิดตลาดแห่งนี้ในช่วงเวลานี้
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่สองด้วยครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าตลาดนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีมีมีชุมทางรถไฟนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นในอนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่น
โปรดทราบนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่สองด้วยครับ
นะครับว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง
เจ้าหน้าที่จะทำการถอยขบวนรถเพื่อทำความสะอาดขบวนรถนะครับ
นะครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นอกจากจะส่งเสริมเรื่องของตลาดต้องชมหรือว่าเป็นการค้าขายในลักษณะของสินค้าแล้วเนี่ย เราก็ยังมีนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องของอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับเรื่อง digital economy การค้าขายผ่านออนไลน์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางพาณิชย์จังหวัดเองก็ได้พยายามส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อให้มีการค้าขายข้ามระหว่างจังหวัดนะครับมีการเชื่อมโยงของสินค้าพื้นที่อยู่ในจังหวัดตรังนะครับให้ออกไปสู่ ผู้บริโภคที่อยู่นอกจังหวัดตรังนะครับนำเงินเข้ามาในจังหวัด เพื่อให้ เศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยเติบโตขึ้น
การเปิดกิจกรรมนะคะเพราะว่าเราอยู่กันที่สถานีรถไฟดังนั้นเวลาที่เราได้ยินเสียงระฆังนะสี่
นะครับ
สาม สอง หนึ่ง
ที่นี่สถานีชุมทางถนนคนเดินรถไฟตรัง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะและชมถนนคนเดินสถานีรถไฟตรังนะคะและในโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เวลาความสนุกยังอีกยาวไกลนะคะ ใครที่มาแล้วขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดี
ที่บ้านเลี้ยงเป็ดเยอะเหรอ เหรอโอเคโอเคนะขอโชคดีนะ โชคดีนะครับครับผม สวัสดีครับ อะไรนี่
อันนี้ลูกชก
ฮะ
อะไรลูก
คืออะไรอ่ะ
ลูกชกมาค่ะ
คืออะไรไม่รู้จัก มันเป็นผลไม้